อันนี้ ช่างกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะปูกระเบื้องครับ ตอนนี้วางจมูก มันก่อนเนาะ หรือว่าคิ้วมันนะภาษาบ้านเราก็คิ้วกระเบื้อง ที่วางมันก่อนแล้วก็หาแนวก็ ปูกระเบื้องครับ
นี่ระดับต้องได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ระดับตรงเป๊ะเลยนั่นเอง ไม่งั้น ระดับมันตก เจ้าของบ้านเขาไม่เอาอีก 35 เป๊ะนะครับ ขนาดความกว้าง กระเบื้องนะครับเป็น กระเบื้องลายไม้ ลายปาเก้
อันนี้ต่อมาจากขั้นตอนเมื่อกี้ใช่ไหม
แม่นครับแม่น
ระหว่างปูนกาวกับผสมทรายอันไหนจะแน่นกว่ากัน
แน่นเหมือนกันครับมันก็อยู่ที่ระยะงานนะ
อ๋อ
เราต้องทาหน้ามันก่อนปูนกาวทาหน้ากระเบื้องก่อน กันร่อน เนาะ กันร่อนกัน นี่หน้ามันสาบเอาครับ ตรงข้างบนเราจะปูกระเบื้องอันนี้เราสาบเอาทาสีครับ แล้วก็จบ เนาะ
เออ
แก้วแนวนี่